ดีเฟกวัยรุ่นอ่ะ
ก็เล่น เอา teamfight อ่ะ
มาเลยตาย
ซีเรียสอะไรเงี้ย
เอ้ย
วันนี้
เฮ้ยหนาวเหรอ
เอ้า เว้ยเอ้ย
<laughs>
เฮียจักรแล้วกูเปลี่ยนทุกวันเลยสัส
จุกกุแล
ตายวันนี้
และฉันจะพาเธอไปโอสวรรค์
บอกเลยถ้ามา
<laughs>
bootcamp รอบหน้านะไม่ต้องมานั่งตรงนี้นะพกมึงนั่งริมเลย
ตรงไหนครับ
ไม่มีคน
ไอ้เฮีย
หินไหนครับคาร์บอยหินไหนครับ
อย่างร้อนเลยเฮีย
เฮ้ยขวาสี่ตัวนะไม่ไกล
บอม
ขวาไม่ไกลแถวๆเนี้ย
ได้ไหม
น่าจะสี่ตัวไม่รู้ตรงไหนบ้าง เจ็บผ้าไปดื้อเครื่องดี แกก็ยิงขึ้นฟ้าวะ
จริงๆนะเว้ย พอมาเป็นแผ่นเนี้ย
กูยิงคนร่อนล่ม
SLR Bro
ได้สิบ
พอมาเป็นแผ่นเนี้ยมันสังเกตได้ชัดเลยนะว่าเกมแม่งแหลกขึ้นแทนที่มันจะลื่นกว่าเดิม
ปกตินี่พี่
ไม่หมายถึงว่าแบบมันอัพ patch มาไงแทนที่จะทำให้ลื่นกว่าเดิมแบบเนี้ยกลายเป็นแหลกกว่าเดิมอีก
ได้แต่ปกติทุกการอัพแพ็กเขามักแหลกอยู่แล้วไอ้
เขาการันตีมาไงว่ามันจะลื่นขึ้น
เอาเหรอ
นั่นแหละมันก็มาที่ตรงนี้แหละ เนี่ย ก็มองอยู่ว่าไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
effect detail เยอะขนาดนี้มันจะแหลกลื่นกว่าเดิมได้ยังไง
คือตึกอะมันมีเยอะแยะนะเว้ยแต่พี่โฟกอะก็เลยมาฟาร์มตึกเดียวกับกู
ไอ้ปืนเนี่ยหาไม่พี่มาช่วยหาของ เนี่ย
ไม่เข้าใจว่ะ
ปืนเคาะต้องกู
ไม่เข้าใจว่ะ
เอาไหมไอเนี่ย เอาไหม
เนี่ยตึกกลางกูก็เหลือไว้ให้พวกมึงฟาร์มเดี๋ยวกูฟาร์มตอนนี้ฮะ
หน้าปืนอะหน้าปืนเอาไหม
เฮ้ยจับโมโหแล้ว จับจะซัดพัง โอ้เบบี้ชักจืดจืด เบบี้ชัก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 
ไม่มีกล้องไกลเดี๋ยว
เบบี้ชัก
พอดีกว่าวะ มีชิคแพดให้นะจ๊ะ
เอาครับ ผีโฟกชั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 ก ได้ตะกบไก่อะ
ไม่มี
แค่คูณสาม
มึงว่าคูณสองมันจะดีวะกิน
อะไรแบบ
คูณสองนี่ดีวะ
ดี
คุณเล่นคูณสองเลยอะไรกันเนี้ย
เออคูณสองเสียวอยู่
โยนเลยโยนเลยโยนเลยโยนดิโยนดิโฟกโยน
แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะ first shot อะว่าเราหันเมาส์ทันหรือเปล่า
ได้
ตัวโนหนึ่งเฟิร์สช็อต
ดูอ่ะแม็กที่10อยู่ในบ้านกู2อันห้ามเรื่องแล้วกัน
เอาครับ
จะพาไปดูของดี
ในบ้านพี่ชั้นหนึ่ง เก็บ option
เราจะ move ไหม
อุ้ยนี่ไงเขายิงกันอยู่อะ
อ่ะตีปื้มอ่ะ
อยากได้กิฟอะกิฟอะมีว่ากิฟ
ยังไม่มีใช้เลยเพื่อน
ไม่มีครับ
แบบนี้กิบหายาก
ปากปืนก็ไม่มีกูมี
มัน
เรา
ขาดประจุ
คนไกลให้มึงด้วยเป็ดเพื่อน
ไปเล่นตรงไหนดีวะไอ้เหี้ย
เนี่ยขึ้นแค่เขาเนี่ยแหละพี่
โอเค
อีกครั้งแล้วสินะที่กูลืมเก็บหมวก
กูมีคนไกลให้มึงด้วย
อ้อยหนาวว่ะมันหนาวว่ะ
พูดอะไรเพื่อน
คุณหก
ด้วยจะได้มันเขา
กูต้องการปากปืนกับกิ๊บแต่งว่ะ
ก็ไม่มีเหมือนกัน
ปากปืนมีให้หนึ่งอันจ้ะ
ก็คิดว่าจะมีคนขึ้นเขาไหมผมว่ามีนะ
กูว่ากันแหละ
เขาขวาเพราะมันไม่ได้นี่มากไง
เออเรางั้นเรา
เองขึ้นไปสองคนเดี๋ยวพี่รีบตามไป
ไปขึงแบบ AG เดี๋ยวปะ
คือแบบไหนพี่
ไม่ก็เล่นบนเขาอะบนป้อมเนี้ยปะจะได้ดู
นี่แหละไม่อาจจะมีคนขึ้นมาแล้วไงพี่ที่ผมหมายถึงอะ
อ๋อเข้าใจละ มองยากใหญ่แบบตัวตีน
ผมติดละ เฮ้ยมาติดแล้วผมว่า
<laughs> หินมันเยอะหินมันใหญ่อะรอเพื่อนไง
ปะ
อ่ะเออไปเถอะไอ้เหี้ยมันไม่มีไม่มีก็คือไม่มีอ่ะกูก็ไม่มีจริง
ยังไม่มีวะไอ้เหี้ย
หาอะไรอยู่อะ
ๆอ๋อคลิปเจอละไปละ เจอมาอันหนึ่ง
ปากปืนมีอันหนึ่งชิมิ
เออ
first aid มี6อัน
ไหนปะปืน
โอเค
แต่งได้
พี่ฟกเหลือ
ได้มีชาม
อะไรเหรอ
ปะปืนเหลือพี่อะ
เอาไป
เอาไปสักหนึ่งไหมโบเอาไป
เจ็ด
ต่อไป
ดรอปไว้หลังหิน
หน้าบ้านนะ
มาดูสีเป็ด
ต่อไปละอันหนึ่ง
จะพาไปดูของดี
ถ้าดือของดี
พี่โฟกจะพาไปสวรรค์
อย่าลืมนะเมนเราแชมป์แล้วก็น่าจะเข้ารอบแล้วเต็มที่หน่อย
ครับ
เกมหนึ่ง
เนี่ย ผมติ่มอยู่เนี่ย
เราตามเกมไปอะ
คือเรื่องจริงอะเต็มที่เลยเพื่อนไม่ต้องห่วงู
แต่ก เล่นบ้านมาร์คสี่นะบ้านเนี้ย
เรื่องจริงมันไม่สามารถที่จะอ่อยให้กันได้
โอเคปะ
ระวังพี่ระวังเผื่อมีคนขึ้นบนเขาเดี๋ยวดูให้พี่โฟกติ่มไปก่อน
มันเป็นเนินต่ำอะควรมีนะโบเนาะพี่ว่าไหม
ไม่เราควรกระจายทั้งเขาเลยเดี๋ยวเราเดินสี่แบบกระจายเอาเขาเดี๋ยวยึดเนี่ยก่อนเว้ย
อ๋อได้ เดี๋ยวขึ้นไปเย็ดก่อน
ไปพี่โฟกไป
เอาคุณไกลคุณไกล
มีเหลืออีกปะ
ร้อยโบก่อนรอโบก่อนรอโบก่อนพวกพี่อะ
กูใช้คูณ 2อยู่อะ
รออยู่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 
เดี๋ยวแค่คุณสามน่ะ
มาละ
ระวังนอนเนี่ยนะเพื่อนกูบอกก่อนนะแบบนี้งูแบบ โหดมากนะ
งูเก่า
มีคนยิงอยู่ในไปหนานปะ
ใช่ใช่
โหเห็นหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนน็อกปะวะ
ได้
ซ้ายกันไปนั่น ไหนอะ
ต่างบ้านอ่ะสีขาวๆว่าไม่รู้ใช่คนน็อกเปล่า
อ่ะเดี๋ยวกูเล่นหินก้อนนี้ให้
ดูรอบๆตัวเยอะ
เอ๊ะโอ้โหมองยากมากเลยวะเอาจริงๆมันดูเหมือนมองง่ายนะแต่แบบมันมองยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เออมองยากเพื่อน
กูจำเมืองไม่ได้เลย
detail มันเยอะ detail มันเยอะ
ๆไม่แต่เท่ากับว่าบ้านล่างน่าจะเคลียร์ปะ
บ้านไหนเป็ด
บ้านล่างเนี้ย
อันนี้เหรออ๋อ
บ้านมาร์คบ้านมาร์คแป๊บนึง
น่าคิดว่าเคลียร์นะเพราะว่า จากที่พี่มองอ่ะ
เฮ้ยมาร์คสามฟาร์มไปแล้วอ่ะมึงคิดว่ามันจะไปไหนมันจะอยู่ข้างในเนียนปะวะแต่
ก็ตีกันตรงเมื่อกี้หรือเปล่า
หรือว่าไปตีไปน่านเออเราไหลลงปะล่ะไหลไปข้างล่างก่อนก็ได้ปะ
ไม่เดี๋ยวเล่นนั้นก่อนพี่
เราอยู่ไฮกราวอยู่แล้วไงเพื่อน
มีไกลกว่าสองอีกปะ
เมืองเล็บ
ไม่มีเพื่อน
ฟังนะได้ หน้าปืนเหมือนกันหนึ่งเก็บไว้ให้
เฮ้ยมึงคุมเป็นสามเหลี่ยมมาดิบอกเออบอกโซนนั้นไหม
เอาหน้าปืนเอา
คือมันสามารถยิงเราได้หมดเลยอะกิน
ไม่แต่แบบเราโดนยิงมันไม่ทางเรากับเพื่อนเราหลบได้นะเว้ยเออ
มึง เข้าใจแต่ว่ามันปรับใหม่มาแบบว่าเห็นกันหมดอะ
ใช่ใช่มันดีแล้วเพื่อนว่า
ใค รเพิ่มแม็กไหม
ไม่เอา
อยากได้ไท M4 กับเกมอะไรก็ได้
ใครเอาหน้าปืนอีกไหม มีสอง
กูเอาหน้าปืนเอา
มีสองอันหน้าปืน
ให้กินนะ
ทั้งสองอะเอาทั้งสองอะ
ให้กินนะ
โอเค
ให้อะไรวะ
หน้าปืน
มีแล้ว
แล้วเพิ่มแม็กไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาเนาะเพิ่มแม็ก
เราก็ ไม่เอาแล้ว
เยิน
มองว่าอย่างเงี้ยดีแล้วเว้ยมันแบบไม่โกงเดีย
คูณสองมันยิงล่วงรถง่ายป่าวะ
ยากถ้า
อยู่ที่คนยิง
ไปได้นั่นมาแล้วนะคุณได้ปรับ
ความ
ถ้าเทียบกับ
ปืนมาแล้วนะให้คนอื่นเลย
red dot ใช่ปะ
โอเค
ได้ดอทง่ายกว่า
ไม่มึงได้มาครบเลยปะ
ทาบแล้วละรูดเลย
ครบเลยครบเลย
กลัวหนึ่งกลัวหนึ่งพี่เอาหนึ่งเป็ด
โอเคงั้นกูโยนมาเลย โอเค ครับผมเก็บละ
มันต้องมีโซนคนมาหลังเราอยู่แล้วโซน Bootcamp เนี่ยโซน mark สามเลยอะ
มองเส้นนี้ไว้ให้อยู่อะ
เอ้ยวงเราอะ
พอลายเครื่องบินออกไปแล้วนะลายเครื่องบินมันตัดอย่างเงี้ยเมื่อกี้กูเอาออกไปแล้วนะ
ถ้ารอบนี้เราเน้นเราเข้าบ้านก่อนดีกว่าปะถ้าหลังกว้างไปตอนเนี้ย
ไม่เล่นควรเล่นบนเขาพี่ควรเล่นบนเขา
กูว่าไฮกราวมันดีแล้วเพื่อน
เขาเล่นบนเขาใช่ไหมโอเค
ถูกแล้ว
อย่างนี้ดีแล้วเพื่อน
เราต้องมีตา
แบบนี้ถ้าเราแบบพื้นที่เยอะก็ดี
ก็มีนะกูมียายด้วย
มีแต่ว่าแม่งกว้าง
จะได้
แต่มีกบรีเดจีโดเรจีนาโบดโบดาโบ
ไอ้
แต่
มัน
พลังมันแรงเลยวะ
ดูฝั่งโซนเนี้ยไว้คนหนึ่งผมดูตรงนี้ได้หมดเลย
เอ้า
ฟังไหน
พี่ปีนนี่มันไม่ให้ปีนหลังคาแล้วว่ะ มันไม่ให้ปีนตรงนี้ไปอยู่ตรงประตูแล้วว่ะ
กินกูอยากดูตรงนี้ให้ชัดว่ะ
ฝั่งแม่น้ำอ่ะ
mark สามอะแต่ว่า
ฝั่งแม่น้ำอ่ะฝั่งมาสามผมดูได้
ไม่ ไอโบไงเพื่อนนี่เราดูอย่างนี้แล้วเพื่อนคือมึงอะต้องดูอย่างนี้เพื่อนกูดูฝั่งนี้เพื่อน
เหรอโอเค โอเค กูดูบ้านในที่ mark สามนี้แล้วกันได้ปะ
ไม่คือไม่มึงต้องดูอย่างนี้เพื่อนอย่างนี้เพื่อน
หรือไง โอเคงั้นกูให้กูไปอยู่ใกล้มึงวะ
ใช่ใช่ ไม่มึงเนี่ยโฟกตรงเนี้ยมันเห็นทุก
เฮ้ยเงียบแบบ
อะไรวะ
ไม่พูดต่อ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหินก้อนเนี้ยเพื่อนมึงแค่โดนยิงแล้วมึงก็ค่อยถอนมาก็ได้เนี่ยก้อนเนี้ยมันเห็นทุกอย่างเลยเพื่อนดูดิ เนี่ยหินก้อนเนี้ย
โอเค
เนี่ยนั่นคือโซนที่มึงต้องดูไว้คือฝั่งนี้ไว้เดี๋ยวกูดูข้างล่างตรงนี้ให้เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นให้ไหม
โอเคละโอเค
เล่นให้ไหมตรงมึงอะ
ไม่ถ้ากูเข้าใจพอยละ
โอเคคือเราแค่เห็นไปเพื่อนเข้าใจปะ
เออ
เราดูเพื่อให้เห็นไป สุดท้ายมันไม่มีทางยิงเอาน็อกอยู่แล้วมุมแบบเนี้ย
ผมดูได้แต่ไกลๆนะถ้ามันว่ายน้ำมาดูไม่ได้นะ
มันได้นิดหน่อยวะมุมอะ
สักพักปั้งเย็ดแม่ เฮ้ยน้ำเหมือนจะว่ายไม่ได้มันเป็นน้ำตื้นปะถ้าจำไม่ผิด
นั่นแหละถ้ามันเดินมาน้ำเราต้นไม้บังผมมองไม่เห็น
เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
คือโซนที่มันบอดอะหลักๆก็จะเป็นตรงเนี้ยมันจะเป็นหญ้าบางเยอะ
แต่ตรงนี้ผมเห็นเนี่ยกราฟส้มเนี่ย
ต้นไม้บางเยอะ
โอเค
มีคนยิงอยู่ขวานะอย่างงี้
เออ
เดี๋ยวเขาต้องมูฟมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ไปดูของดี
มีคนอยู่แถวนี้ละ
พี่จำ พี่จำ map ไม่ค่อยได้เนี่ยแม่งไอ้เฮียมันเป็น map ใหม่มองแล้วไม่คุ้นตา
ถ้ามันตีกันเดี๋ยวผมค่อยไปแจม ขอคนหนึงแบบพอพี่ไปแจมปุ๊บ
พี่อยู่ใกล้
ขอคนหนึงไม่ให้บอกว่าดูเส้นนี้ให้ผมก็ได้เนี่ยเส้นเนี้ยอย่าให้มันยิงหัวผมอะ
โอเคต้องพยายามเดินลงไปดู
ไม่ก็เดินคู่กับพี่กีก็ได้บอกว่า
โอเค
เดินคู่ไปดูตรงนั้นให้พี่หน่อย แล้วให้โฟกดูหลังไว้ แล้วเดี๋ยวพี่แจมไหม
ไประเบิดสองลูกอะถ้าแม่งชาร์จฝั่งกูน่าง่ายอยู่คือตรงเนี้ยกูบอกก่อนนะไอ้ที่ตรง mark สี่กูเนี่ยค่อนข้างบอดเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ แต่ว่ากูก็เห็นได้ หน่อย
ทำไมกูไม่เห็นโซนไอ้บ้านมาร์คสามเลยวะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ไกลๆก็ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นใครเลย
ที่ใครแซวมึงกับเพื่อน
มีใกล้ๆยิงมาไม่รู้อะฝั่งขวา
อ๋อจับบอลนี้จับบอลนี้จับบอลนี้น่าจะมาร์คสามมันเห็นชัด
มันยิงพี่มาเหรอ
ใช่ใช่โดนไปเม็ด
คือถ้าเป็น map เก่ามันจะยิงไม่ได้กันขนาดนี้ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
โอ้แล้วแบบนี้อย่างเงี้ย
นี่มันปรับวิสัยทัศน์อะ
ใส่เก็บเสียงนะกูบอกเลยยิงไกลๆอ่ะ
อาจจะแบบเข่า mark สี่ด้วยนะดู
พี่ว่าใส่เก็บเสียงนี่อย่างก๊อตเลยนะ
ไม่เห็นหน้ามันอะคือตัวยิงกูไกลมากอะเออน่าไปเก็บเสียงได้เป็ดตัวที่ยิงพี่อะ
แต่เสียงที่หาไม่เจอบอกให้
อืมพี่ไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะตอนเขายิงอะ ใช่ว่าเขาขวาแค่เนี้ย
เกม4อีรันเกิลคนบอก
เออ
อ้าวเหรอ
ครับ จะพาไปดูของดี
โอ้โห
ว้า
เขา mark สี่ว่างนะเขา mark สี่ว่างนะ
เราสามารถเดินไปอย่างนี้ได้นะ
เดี๋ยวเรา
เราไปตั้งต้นเขา mark สี่ได้นะ
แท้แป๊บเดียวป่ะ
เขา mark สี่เนาะ
ครับ
โอเคถ้าเราไปเขา mark สี่ main คือมันมีเสียงยิงกันอยู่ตรงโซนรูนอ่ะมันอาจจะแบบเรามีโอกาสที่จะเจออยู่อ่ะพี่ซูมอยู่ตลอดเขา mark สี่คือว่าง
ไปขึงหน้ากระดานตรงนั้นก็ได้เพื่อน
แล้วบ้านก็ไม่มีใช่ไหม
บ้าน
บ้านไม่เห็นใครอะ
ใช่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 คือบ้านอ่ะระหว่างที่ซูมมาเงียบตลอดเวลา คือหลักๆที่คนจะมีคนยิงเราคือเขานี้เป็ด
คือถ้ามันมีอะคือเนียนไหม
ไม่ฟังพีนะไม่เห็นแปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีนะไป
ใช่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 
รอก่อนสองคนนั้นน่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่มาชิดหินแล้วรอ แต่บ้านฟาร์มไปแล้วนะ
ครับ
บ้านฟาร์มไปแล้ว มองยากเหมือนกันนะ ไป ไปนะ
ครับ
มันยังจะมีเจ็ตสกีให้อีกเหรอวะน้ำแค่นี้
ขับได้พี่
ระวังนะเพื่อนโฟกัสเดี๋ยวกูโฟกัสขวาไว้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อน
นี่แต่ละเป็นดอคือนอกวงนะ
หลัง นี่หลังเรา
ที่ละเป็นดอคือนอกวงนะ พี่โฟกัสขวาอยู่ครับแต่พี่มั่นใจนะว่าขวามี
กู ขึ้นไปก่อนได้ปะ
ได้กำลังไป
กูอยากเล่นบ้านแล้วดูเส้นหลังให้ ป้าเดี๋ยวกูเล่นเองแล้วดูเส้นหลังให้
บนเขามีบนเขามีบนหัวเรา
หัวเราใกล้แค่ไหน
ใกล้เลย
โอเคต้องไฟนะอย่างเงี้ย
ต้องไฟละ
ตรงเนี้ยเจ็บมาก
โอเคพี่เห็นหมาเป็ด
พี่เห็นตัวเดียวนะไม่มันอาจจะอยู่อย่างนี้มันอาจจะอยู่อย่างนี้
เออเข้าใจพี่พยายามประคองขวาอยู่
ไปช้อนจากข้างหลังมาก่อนก็ได้
ได้กำลังโบพี่ว่าไล่ขวาพี่โฟมึงต้องประคองกลางไว้ข้างเป็ดเพื่อน
ขอขวาปิดได้ปะ โอเคเพื่อนได้ตามนั้น
กูก็บอกชี้ให้
ไล่มา
พี่นึกว่าน็อกแล้วเมื่อกี้ผมยิงโดนไป3 นัด
เป็นระวังหลังเข้าด้วย
ไม่เห็นใครเลยว่ะโบ
เฮ้ยพี่ไม่นึงนะโอ้โห
เดี๋ยวพี่จะนอกวงให้โบ
แว่นผมเป็นฝ้าผมมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่โบ
พวกมึงพร้อมแล้วบอกกูจะถ่ายขึ้นกลางยากเปล่า
แป๊บนึงเพื่อน เช็คอยู่แป๊บนึง
กูหันหลังดูเลยที่อยู่อ่ะบนเขาเก่าเราอ่ะ รอพวกมึงพร้อม
โบตามพี่ไม่ได้ปะ
ได้
เออพี่อยากเช็คก้อนเนี้ยแล้วก็พอเลย
มันคือใครตี้ใครไม่รู้นะเมื่อกี้
โอเคหน้าใกล้พี่เคลียร์นะ โอเคโบเดี๋ยวพี่ว่าเราเดินเข้าจากโซนนี้สวยอยู่นะมึงกับกูอะ
โอเค
เออต้นไม้มันเยอะดิ
กูจะ เอานะพร้อมไหม
กำลังเดินเรื่อยๆ
ประคองมาด้วย
ประคองอยู่เออประคองอยู่
ไม่ตอนนี้เขาน่าจะรวมตัวกันแล้วนะแบบรวมกลุ่มกันอะ
อาจจะเซ็ตนอนงูรอ
คือ เออพี่แค่รู้สึกว่าเขาจะเล่นงูอะเป็ดอันเนี้ย
โอเคถ้าเขาจะเล่นงูเราก็อย่าไป เสียเวลาเขาเยอะนะ
บ้านเป็นไงบ้างอะมาสามอะ
ของเราจะไปดูพี่ชายแต่ตรงผมมันค่อนข้างเสี่ยงอะ
เพราะมึงสองคนล่นมานิดนึงก็ได้ถ้า
บ้านมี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 บ้านมองผมมาเหมือนแบบเป็นตี้เดียวกับมันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ
งั้นเราวนไปขวาได้ปะ
งั้นขึ้นไปเคลียร์ขวาใช่เราต้องไปเคลียร์แล้วก่อนที่หลังจะมา
วนไปขวาดีกว่า
อย่างน้อยก็เคลียร์แค่ถึงเนี้ยถึง mark สามก็ยังดีอะปะแก๊งสามเราอะ
มา
เนี่ยเคลียร์แล้ว
ไประวังหลังด้วยนะคนเดียว
ผมดูอยู่ เราอาจจะต้องเข้ารูนป่าวะ
โอเคงูเคลียร์
เอออาจจะต้องเข้ารูนไป
เนี่ยมันไม่คุ้นทางเลยวะ
ไปคนเหมือนกัน
ไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอคนที่อยู่ตรงเมื่อกี้
เออ
มันอาจจะเป็นที่เดียวกับบ้านหรือเปล่า
โอเคแล้วทีเนี้ยเราต้องพอยต์ก่อนติดกันหน่อยเพื่อน
ที่เดียวกันแหละ เราควรเข้ารูนบ้าง
โอ้โหยศแม่นอก
หลังมา
หลังมานอกวง
วงไอสัตว์
เราควรเข้าต่อดีกว่าเออทิ้งเป็ดเลย
ไปเลย
ไป
จุ่มวงอีกแล้วกูละเกียดแซนเฮาส์ตรงเนี้ยไม่ชอบจุ่มวง
มันอ้อมบ้าน mark สามมาเลยดิ
ไปแต่ว่าเดย์ไม่ครบนะเดย์ไม่ครบนะ
เดน่าเสียไปหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
จะเข้ารูนวะ
มาพี่ประคองตามโบอยู่ พี่วิ่งจากขวาให้นะโบ
โอเคเข้ารูนกันมา
เฮ็ดลูก
เฮ้ยทำไมรู้เป็นงี้วะ
เออมันเปลี่ยนใหม่เป็ดเฮีย ก็น่ากลัวเลยอะ ยากจังวะ
ใครเคยมาลงเหรอกูกับพี่โฟก
พี่ <laughs> กับมึงเนี่ยแหละเล่นกันสองคนวันนั้นแล้วตายกันไม่พัก
อ๋อ
ถ้าข้างในเคลียร์แล้วอ่ะเราต้องไปรอนอกวงนะเว้ยเพราะเดี๋ยวเดย์เขามาลายเดียวกับเราอยู่แล้วแหละมาลายเนี้ยเขามาอยู่แล้ว
กูมาดักเดย์ให้เลยเดียวอ่ะ เผื่อเจอเนี่ยกูเล่นหินนี้ให้
เอาแค่จุ่มอ่ะโอเคตรงนี้เคลียร์แล้วงั้นกลับไปหมดเลยกลับไป3เลยพี่เนี่ยกลับไปแถวหน้ากระดานนี่คือเขาต้องมาอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเค พี่ดักแล้วพี่ดักแล้วพี่ดักแล้ว
ได้นะทำยาน้ำอยู่
พี่เห็นซ้ายสุด
ข้างหน้าบอกกันโตเกียวแจมมี่
โตเกียวแจมมี่ยังไม่มีชื่อเดย์ขึ้น
เฮ้ย ทางเก่ามา mark สามมา mark สามมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแล้วอันนี้เรา
mark สามมา mark สามมา
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
คือไม่ มันต้องมีคนหนึ่งชิดตรงนี้เว้ยเดี๋ยวเขาชิด
ไอ้เหี้ยถ้าวิ่งไปตอนนี้มันโล่งมากเลยนะเป็ด
โอเคไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
รอ
รอ
เออ
รอเลยรอเลย
พี่รอ
เจ็บ อ๋อ
พี่โฟกอยู่ตรงกระต๊อบกระต๊อบ
เล่นตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
นอกวงนะ
ชุบได้นะเหลือตัวเดียวอ่ะ
ผ่านมาพนึง
เหลือ2ตัวแล้ว
ต้องระเบิดกูต้องระเบิดกู
พี่โฟกยิงได้นี่พี่โฟกยิงเลย
เออ
ได้ไงได้ไงนอนอยู่สวย
น็อก
ชุบเลย
น็อกเหลือตัวท้ายแล้ว
กูชุบนะพี่โฟเล่นนะ
เออ
ตัวท้ายอยู่แถวนี้
ผ่านมา
หนูลินอ่ะอยู่ขวาพี่โฟกมันอยู่ขวาตัวท้ายอยู่หลังพี่ หลังขวาขวาบอกว่าขวา
หลังพี่เหรอโอเค get ละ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 
ที่ผมขีดเหลืองอ่ะ
get ละ โอเคครับโอเคโอเค ถือไว้อยู่
แกน่าเคลียร์แล้ว เข้าไปชิดได้นะแน่ๆตัวเนี้ยตัวท้ายเนี่ย
เก็บเสียงใช่ไหม
ไปไล่ขวาไปไล่ขวา
ยิงได้นี่พี่โฟกยิงได้เมื่อกี้พี่เห็นนะ
ตรงไหนอะพี่ไม่เจอนะ
น่ะตรงๆเลยมองไปตรงๆเลยพี่เจอเลยเมื่อกี้อยู่หลังต้นไม้ เลยไปอีกเลยไปอีก เอาง่ายไปเส้นนั้นแล้ว
get
แต่บ้านที่
ได้ยินเสียงแล้ว
วัดแม่น้ำมาหนึ่ง
เมื่อกี้มันมีอยู่
เฮ้ยระวังนอนเนียนนะเว้ยมีโตเกียว
อ๋อ
เฮ้ยระวัง
มันไม่
ขึ้นได้ด้วย
เราเล่นได้เราเล่นได้
ระวังบ้านระวังบ้านระวังบ้าน
เราเล่นได้เราเล่นได้รอก่อนรอก่อน
บ้านมีโอเคโอเค กูขึงซ้ายให้
ล็อกถึงหน้ากระดานไว้ล็อกถึงหน้ากระดานไว้
เนี่ยหนูเรียนไปดูแล้วเมื่อกี้ฝั่งหนูลิ้นด้วยดูบ้านให้
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
เขาเหลือตัวท้ายใช่ไหมเป็ด
ไปเล่นให้
ใช่ น่าตายแล้ว
โอเค
พี่ว่าโอเค
บ้านโตเกียวป่ะหรือไม่ใช่
ไม่โตเกียวอยู่บนเขาเพื่อนบน
ฟั
เหรอ
เขานี้
งตรงนี้เราเล่นได้หมดขึงฝั่งนี้ก่อน
ใช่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 
ต้อง
เพราะจุดพี่
ทีมกูดีมาก
มีหนึ่ง
ต้องมี
ฟังพีต้องมีหนึ่งคนเห็นตรงนี้โบกไปอย่างนี้โบกไปอย่างนี้ โบกคือโบกต้องไปดูเส้นนี้
แล้วค่อยเรียกมาเติมกันเนาะ
ใช่ครับ
โป๊กฝากแป๊บนึงกูเข้าไป
ไม่กระจายเลยก็ได้เนี่ยแต่เล่นอยู่แค่ในนี้ก็ได้นะ
ได้กูได้
เพราะว่าแบบ ตรงนี้เราเห็นอยู่แล้วไง
ให้การเมื่อกี้ร้านได้เยอะมากเลยนะ
คือจะให้พี่งั้นพี่ทิ้งตรงนี้นะเป็ดงั้นพี่ทิ้งตรงนี้นะ
ครับผม
โอเคเอาชัวร์ไปเลยแล้วกัน
ไปเล่นนอกไปข้างในบทลองขวาแล้วนะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ
เออ
เย็ดลูกเกาะ
เฮ้ยกูฝากดูกิฟต์กับท้าย M4 หน่อยดิ
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวกว่าไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็ดพี่ว่าเราเล่นเก่าได้นะเว้ยเนินพี่มันลาดได้อะ
ไม่เล่นเก่าได้พี่แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยมามันยิงพี่เลยเนี่ย
เงียบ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 
โอเคงั้นพี่เล่น
แค่ตรงนี้ก็พอแล้วรอวงบีบอ่ะ
อ่า
ผมจะฆ่าตรงนั้นได้หมดถ้ามันมา
โอเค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 
รอวงบีบ
เดี๋ยวเราเก่าวงหน้าเดี๋ยวเราเก่าวงหน้า
โอเคโอเคโอเคมีเกาะเหลือปะฟก
มีก่อนหนึ่งมาเฟรน
เออกูเอา
ก่อนเต็ม
เนี่ยนับก่อนได้ป่ะว่าเขาตีกันที่ไหนวะน่ะ
ไปละ เนี่ยโตเกียวคือเขาซ้ายพี่เว้ยเป็ด
แต่ตรงแถวนี้แถวนี้
อ่ะ
ถ้าพี่ขึ้นซ้ายไปก็คือเนี่ยตรงเนี้ย
โอเค ไล่คนในบ้านคือใครวะ
ลายเย็ดปะลายเย็ดตี้ใคร
เอหมดแล้ว
ตีเก่ง
ไม่ใช่วะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวได้ข่าวคือโตเกียวบ้านจะอยู่วงอยู่แล้วเพราะงั้นวงต่อไปเราจะเล่นอย่างนี้นะ
ครับโอเคครับเข่ามาร์คสี่คือไอตี้ตัวฝั่งโตเกียวอ่ะ
เราอ่ะจะวิ่งกับบ้านไปแล้วดักขวาเนี่ย
อย่าตาบอดอ่ะโบมึงต้องอย่าตาบอดมึงต้องดูตลอดตอนนี้ต้องดูตลอดอ่ะแล้วเราก็เดี๋ยวพอใกล้วงใกล้เปลี่ยนเราส่งไปชิดได้นะเว้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพี่กินกับพี่
มันเนาะ
เกี่ยว
โฟกอ่ะวิ่งมาชิดตรงเนี้ยรอเลย จะชิดแถวๆเนี้ย
อ่ะโอเค
ชิดแบบรอทำเลยแล้วเดี๋ยวแบบพุ่งขึ้นสามเพราะเราไม่น่าได้ไปเส้นนี้แล้วแหละเราคงไปเส้นนี้แหละเนาะ
ระวังข้างบนมีเนียนนะเว้ย
ไม่เห็นใคร
มี airdrop ด้วยน่ะ
ไอ้ดอกนี่ไงชัปเปอร์เก็บไปแล้วข้างหน้าเราไปชัปเปอร์แน่เลย
อ้าวเหรอ
เออเนี่ยมันใช้ MK อ่ะ
พี่โฟกไปขวาดีกว่าพี่ไปขวาดีกว่า
อ่ะได้
เนี่ยไปดักบ้านอ่ะไปดักบ้านเนี้ยบ้านนี้อาจจะออกมาแล้วนะ
ปางั้นเราไหลขวาเช็คใกล้ก่อน
อาจจะออก มาเล่นแถวนี้แล้ว
อ่ะเก็ตเช็คใกล้แล้วก็ถ้ามันไม่มีจริงก็ดักขวาบ้าน
อันนี้จริงๆพวกพี่อยู่ในวงแล้วนะพี่ลองมันเปิดเสียงได้นะ
ได้ครับโบเดี๋ยวพี่จะไปนอนขอบวงโอเคปะ
โอเค
โอเคสวย แค่ไปนอนอยู่เฉยๆรอเขาเปิดเสียงก่อนแล้วค่อยซัด
ตรงนี้ดีกว่า มีเฟียวกว่าถ้าไปตรงนั้นใกล้ไป
กูดูขวาสุดนะ
ผมจะนอนดูซ้ายทางเก่าเรา
โอเคกินกูเป็นตาให้เพื่อน
กูเห็นขอบวง
พี่โฟแต่ ผมเห็นไม่หมดนะพี่นอนได้เปล่าอ่ะ
พี่กินเห็นขวาพี่กิน
ได้ให้เนี่ยเลยนะได้กูนอนละ
เห็นขวากูเห็นขวาขอบวง
เห็นขวานะ
กูเห็นตรงนี้
เออ
ไอ้ซ้ายเนี่ยโอกาสมาต่ำมาก
ซ้ายไม่น่ามาหรอกเพราะว่าบ้านเขาน่าจะขึงหมดใช่ปะ
ใช่ครับบ้านมันจะต้องเห็นเดียวหมดอะ เพราะเราเคลียร์เส้นนี้มาแล้วไง
เนี่ยก็มีแค่โซนเนี้ยที่กูกราฟ
แต่ตอนนี้มีแค่โซนนี้ไอโซนนี้เรามันเปิดเสียงแล้วเราค่อยไปซัดมัน
อุ้ย
บ้านน่าจะโตเกียวแหละถูกแล้ว
อ่ะบ้านคือโตเกียวเหรอ
เออก็เสียงคาเมื่อกี้
เขาน่าจะตีบ้านแตกมาเป็ดพี่ว่านะ
ก็อาจจะ
กูได้ยินคาอยู่ประมาณนี้เว้ย
เออนั่นแหละ
จริงๆเออ
เมื่อกี้เสียงพี่กินใช่ป่ะเดินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ที่เราวงชิดพี่จะคานไปขอบ
ตรงนี้เป็นไงบ้างวะสวยปะ
ตรงนี้เล่นได้มาร์คสองของไอ้โบอ่ะ
นี่ตรงนี้
แต่ว่าเข่ามันต้องมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราประคองเข้าไปเรื่อยค่อยๆเข้าอ่ะตอนนี้เราพี่อยากให้สามคนเรา
แต่ประคองเข้าวงรอไฟกันแล้วไปจามยังไง
stick เลยแล้วก็ขึ้นลุกขึ้นดูหน่อยว่าตรงนี้เป็นไงบ้าง
พี่ดูโซนขวาฮะ
มงเดินแล้วบูทน้ำอะไรก็บูทมันนะ
เล่นโซนเดียวกันไว้นะมันจะไม่ใช่วง8นะวงนี้เพิ่งวง7
ตรงโซนเนี้ยต้องมีคนมากูอะระวังไว้
ใช่มันต้องมี
วงไวนะวงไวนะ
โล่งอย่างไวะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรต้องไปเราต้องไป
เอาตัวไปพิงหินได้
ไม่มัน
ประคองให้มึงกล้าเล่นกันหน่อยเออ
เออ
เออ
พื้นที่มันโอเคพื้นที่มันโอเค
เราต้องไป
ประคองให้
ขวามีไอ้บอลลงซ้าย
วิ่งให้
เอาหิน
หลอกให้อยู่หลอกให้อยู่มันนอกวง
กูล็อกให้อยู่
มันนอกวงฟังพีไปมีสโมกไปซ้ายสักคนหนึ่งได้เปล่า
มีสม
กูเอง
กูไม่มี smoke กูไม่มี smoke กูล็อกให้
พี่กินไปแล้วพี่กินมาแล้วพี่กินมาตายแล้ว สวยพี่กินหินนี่แหละหินนี่แหละหินนี่แหละ
มันติด blue zone
เหลือสามนัดโดนไปสามนัดต้นไม้
ขวาพี่กินหินขวาเล่นหิน
มันต้องโดน blue zone วิ่ง
ขวา
วิ่งแล้ว
ต่อวิ่งต่อ
บ้านมีนะพี่กินบ้านมี
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่เห็น
สวย
ประคองให้ก่อน
เฮ้ย
อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านต้องออกนะ
บ้านต้องออกเราฆ่าบ้านก่อน
เฮ้ยมันโดนมั้ยน่ะ
สวย ส่
ใช่
งหนึ่งคนไปตรงนี้ส่งหนึ่งคนไปแทนมัน พี่กิน ไปหน้าพี่โฟกพี่กินไปหน้าพี่โฟกได้ปะ
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
เอาพี่มาหินก้อนเนี้ยเป็ด
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้พี่ชาย สวย
มาร์คสามอีกตัว เสื้อขาวตัวเมื่อกี้บอก
ไม่โบอย่าติโบชิดหินเลยโบมาตีกันอยู่ชิดหินเลยแล้วมึงก็เล่นแบบคนเดียวเลยเชิงไว้เรื่อย
บ้านออกตัวบ้านออกมาแล้ว
ๆมึงอาจจะล้าได้นะโบมึงเล่นเลย
บ้านน้องหนึ่ง
ไอ้ควันเห็นแล้วต้องเห็นเกียร์
ในควันซ้ายอยู่ในควันซ้ายอยู่ในควันซ้าย
อ่า หินกีร้องอย่าออกเยอะ
กูเจ็บอ๋อ
ในบ้านเล็ก
อยู่เดียว
ตายแล้วเพื่อน
เออสวยกูพายเข้าไปกูรอดกูรอด
ผ่านเข้าไป
ไอ้โบครับนี้อยู่โบซ้ายโบซ้ายซ้ายซ้าย
ยิงฟรีต้นไม้นี้
กูเห็นแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เออสวยเพื่อนแค่นั้นแหละ
เฮ้ย มันตายโซนที่กูยิงอ่ะ
แชมป์แล้วไปโป๊ก
ศูนย์แชมป์ศูนย์
สวยแล้วเพื่อน
ช่วยเจ็บ
คิว
เฮ้ยแม่นี่คุยล่ะ
เราได้กี่คิวอะ
ผมไม่ได้ละคิว
ไอเป็ดได้เท่าไหร่
ศูนย์นี่ไม่ได้ยิงเลย
ไอโบไอโฟกอะ3 ตัว กูได้2
พลาดตัว
15 แต้มเออแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยตัวที่ผมยิงไม่ตายโตต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
เออ ตายโซนกูเห็น
ไว
สวยแล้วไม่เป็นไรเออแค่นั้นแหละ
ไอ้สัตว์